แฟน'โด้เคืองโรดรี้ยกเมสซี่แข้งเก่งที่สุดของโลกโรดรี้ครับกองกลางชาวสเปนยกย่องลีโอเนลเมสซี่เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดเท่าที่โลกนั้นเคยมีมาโดยมิดฟิลด์จากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอยู่ในช่วงพักฟื้นอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าซึ่งทำให้เขานั้นต้องร้างสนามไปนานหลายเดือนเลยทีเดียวครับล่าสุดครับโรดรี้ยังคงเดินสายให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบต่อเนื่องหลังจากที่เขานั้นได้รับรางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ มาครองครับโดยเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับมีบทสัมภาษณ์ผ่านรายการเอลโฮเมกิโรออกมาโดยตอนหนึ่งครับพิธีกรถามโรดรี้เกี่ยวกับนักเตะที่ดีที่สุดของโลกโดยมิดฟิลด์ชาวสเปนยกย่องให้ลีโอเนลเมสซี่เป็นเบอร์หนึ่งสำหรับตนเองโดยโรดรี้กล่าวว่าไม่มีข้อสงสัยเลยสำหรับผมลีโอเนลเมสซี่เป็นนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่โลกนั้นเคยมีมาตอนที่เขาได้รับบอลคุณคิดแล้วว่าอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามาตอนที่ผมนั้นดวลกับเขาผมพยายามแย่งบอลจากเขาแต่เขาก็พาหนีไปแบบที่ว่าผมนั้นไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลยจากกรณีดังกล่าวทำให้แฟนบอลของคริสเตียโนโรนัลโดเดือดดาลแล้วก็โจมตีโรดรี้นะครับเพราะว่ากองกลางชาวสเปนครับไม่กล่าวถึงนักเตะอันเป็นที่รักของสาวกอย่าง ซี อาร์ เซเว่น นั่นเองนะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะและหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยละกันนะครับกับเว็บไซต์ BallDeaw ครับดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ